สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูแดง
พี่เอค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณครูนำกิจกรรมสร้างสรรค์มามอบให้เด็กๆนะคะ คุณครูแดงกับพี่เอจะทำการพับสีค่ะอุปกรณ์มีดังนี้นะคะเด็กๆ
ใช่
อ่าเด็กๆพอเราได้กระดาษแล้วนะคะ เราก็ใช้สีสีนี่เด็กๆ เอาสีที่มีนะคะ สีน้ำสีโปสเตอร์หรือสีฝุ่นก็แล้วแต่นะคะ ที่จะหาได้ เวลาบีบสีนะคะ ใส่ตรงกลางกระดาษนะคะ นี่เป็นสีส้มภาษาอังกฤษว่าอะไรคะพี่เอ
Orange ค่ะ
orange ต่อไปเป็นสีสีเหลืองนะคะ ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
Yellow
อ่า yellow นะคะ ใส่ตรงกลาง สีเหลืองแล้ว ต่อไปเป็นสีแดง
ว้าว
สีแดงภาษาอังกฤษว่าอะไรคะพี่เอ
Red ค่ะ สีแดงนะคะ
อ่า red น้ำเยอะนะคะอันนี้ อ่า สีแดงใส่เยอะๆหน่อยอยู่ตรงกลาง จะได้สวยๆนะคะ ต่อไปเป็นสีเขียวค่ะ สีเขียวภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะ
Green ค่ะ
green ค่ะ อ่า อ่า สุดท้ายเป็นสีน้ำเง
น้ำเงินินะคะ
น ภาษาอังกฤษว่าอะไรพี่เอ
Blue ค่ะ
blue นะคะ
ว้าว
นี้เสร็จแล้ว
จะออกมาเป็นอะไรนะ
ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆ ตื่นเต้นนะคะ
โอ้
เราพับกระดาษให้เป็นกึ่งกลางตรงสีพอดีนะคะ แล้วเราก็ใช้ฝ่ามือของเรานะคะ รูดสี อ้าวสีน้ำเงินติดมือคุณครูแดงแล้ว <laughs> พี่เอ
<laughs>
อ้าว
โอ้ตื่นเต้นจังเลยค่ะ
ว้า วเสร็จแล้
โอ้
ว สวยไหมคะ
<laughs> สวยงามมากเลยค่ะ
โอ้รูปอะไรเนี่ย
โอ้ เหมือนรูปดอกไม้เลยนะคะ
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆ เห็นไหมคะ พี่เอสวยไหมคะ
สวยมากเลยค่ะคุณครูแดง
อ่าเป็นรูปอะไรคะ
พี่เอว่าเหมือนดอกไม้นะคะ
เออ ดอกไม้ เด็กๆทำเสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูแดงและพี่เอดูนะคะ แล้วอย่าลืมบอกเล่านะคะว่าเด็กๆทำเสร็จแล้วเป็นรูปอะไรนะคะ นี่คือการพับสีค่ะ ช่วยกันทำสนุกสนุกนะคะ แล้วส่งมา แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย